ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ Bitcoin ปรับตัวขึ้นนะครับกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะจากราคาประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยขึ้นมายืนนะครับเกือบๆเนี่ยครับไปแตะประมาณ สองหมื่นสามพัน เลยทีเดียว การปรับตัวขึ้นนี่ครับก็เกิดหลังจากที่เจอโรมพาเวลเนี่ยหรือประธานเฟดนะครับก็ได้มีการประกาศเนาะว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขที่นักลงทุนหลายคนคาดการณ์กันเอาไว้นะครับก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยส่งผลมีการปรับตัวขึ้นมานั่นเองครับสวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้ฟังครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์กราฟครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับผมโดยวันนี้ครับก็ต้องบอกว่า Bitcoin เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับแบบค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงนะครับก็ขึ้นมาประราวๆเนาะถ้าเมื่อวานจริงๆก็ขึ้นมาเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็จริงๆสาเหตุในการขึ้นนะครับก็อย่างที่คาดกันนะเนาะก็ดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับมีการปรับตัวเนาะก็จากครั้งที่แล้วนะจากครั้งที่แล้วนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะก็ตอนนี้ขึ้นมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะก็เอาลบกันนะครับก็ตรงนี้เองก็เป็นตัวเลขนะครับที่นักลงทุนหลายคนคาดการณ์กันเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าเขาก็ลุ้นๆกันอยู่เนาะระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ หนึ่ง นะครับแต่ว่ากว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันว่าเอ้ยมันไม่น่าจะขึ้นถึงหนึ่งหรอกอะไรแบบนี้เมื่อวานเองผมก็มีการไปพูดกับพี่หมีที่ไลฟ์สดนะเนาะก็ถ้าใครได้ดูนะก็จะเห็นว่าผมเองก็ค่อนข้างมอง positive นะเพราะว่าตลาดช่วงนี้มันค่อนข้างจะ absorb นะครับคือรับรับแรงกระแทกจากหลายๆรอบที่ผ่านมารอบนี้เนี่ย ทางเจอโรมพาเวลไม่น่าจะแข็งกร้าวครับซึ่งถ้าเนี่ยครับทางซึ่งถ้าอ้างอิงข้อมูลจากเพจ Trader เค พี นะครับก็เนี่ยครับมีการพูดนะว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ย้ำนะครับเจอโรมพาเวลย้ำเลยนะว่า recession จะยังไม่เกิดนะครับซึ่งส่งผลให้ทั้ง NASDAQ แล้วก็ Bitcoin เพิ่มปรับตัวขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูในส่วน NASDAQ วันนี้ด้วยนะครับอ่ะเนี่ยครับก็จะมีเนี่ยครับอันนี้จะเป็นไลฟ์สดเนาะของทาง Bloomberg นะครับก็เขาก็มีเอาประโยคสำคัญมาว่าเจอโรมพาเวลก็พูดว่าในตอนนี้จริงๆเนี่ยถ้าดูจริงๆก็คือตลาด ที่เป็นตลาด labor หรือตลาดแรงงานนะครับมีการเติบโตนะดังนั้นเนี่ยเขาไม่คิดว่าในส่วนของ recession ในอเมริกาจะเกิดขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกเนาะว่าหลายๆคนถ้าดูจากตัวตัวเลขของเศรษฐกิจนะครับหลายๆสำนักก็คือ มีการพูดว่า ถ้าดูจากตัวเลขเศรษฐกิจนะครับหลายๆสำนักก็มีการพูดว่าเอ้ย เอ่อจริงๆมอง จี ดี พี ปีหน้าของอเมริกาอาจจะไม่เติบโตนะครับอาจจะติดลบด้วยซ้ำนะครับก็อันนี้ก็เป็นที่หลายคนมองว่าเอ้ยปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะเกิด recession แต่ว่านี่ครับอย่างที่บอกเลยอย่างที่คุยกันในไลฟ์เมื่อวานเนาะก็คือเฟดก็น่าจะ พยายามประนีประนอมแล้วก็น่าจะพูดว่าเอ้ยเขาน่าจะผ่านช่วง recession ไปได้เพื่อจะไม่ให้ตลาดมันตามันลดความร้อนแรงมานั่นเองนะครับวันนี้ก็สรุปข่าวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว กราฟที่เราจะคุยกันวันนี้ดีกว่าเนาะวันนี้ก็จะมี btc นะครับตัว SAND GALA นะครับตัว BNB เนาะอันนี้จะเป็นเมื่อวานที่ผมเล่นไปก็มีตัวเทรดได้เทรดเสียไปอยู่นะครับแล้วก็มีในส่วนของ NASDAQ นะครับทองคำ DXY แล้วก็น้ำมันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันไอ้แถมเซตอีกตัวหนึ่งแต่ว่าเซตวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยวันนี้ไม่ได้เปิดนะครับวันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมครับก็วันพฤหัสนะครับก็น่าจะลุ้นกันอีกทีก็วันศุกร์เลยนะก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่ายังไง มาเริ่มกันที่ตลาด Bitcoin ก่อนนะครับในส่วนของ Bitcoin เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแรกเนาะที่เราจะมาดูกัน นะก็ Bitcoin ถ้าหลายๆคนตามผมมาอยู่ในช่วงนี้เนาะก็จะมองว่าผมจะค่อนข้างมองภาพภาพรวมใหญ่เนาะยังเป็นตลาดขาลงอยู่นะครับก็ เดี๋ยวขอลบ ไอ้ตัวนี้ก่อนครับ ในเมื่อวานผมเล่นลองมานะแต่ว่าตลาดภาพรวมเนี่ยผมยังมองเป็นขาลง โอเคคือตอนนี้ภาพรวมชุดใหญ่นะครับที่ผมมองอยู่นะครับก็จะเป็นคลื่นว่าจากที่หนึ่งเนาะก็ขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาจบละนะครับก็กำลังอยู่ในส่วนของ เอ บี ซี ที่กำลังปรับตัวลง นะครับชุดนี้ เอ บี ซี นะครับเนาะแต่ช่วงนี้ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยเนาะก็จะมีการทำ downtrend ที่เป็นเทรนขาลงแบบชัดเจนนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับก็สามารถจะมองได้หลายมุมเนาะจะเป็นกราฟที่จะเป็นลักษณะของ ขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจบแล้วเพื่อเตรียมขึ้นก็ได้หรือจะยังไม่จบครับเป็นลักษณะของ A B C X แล้วก็ A B C ซึ่งผมอะจะไปแอดในภาพนี้คือจะเป็นภาพที่ยังสามารถจะปรับตัวขาลง ขา C ได้อยู่นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะอันนี้เป็นแค่แผนเนี่ยเราปรับแผนหน้างานได้อยู่ดีเนี่ยผมจะบอกให้ดูว่าเวลาที่ผมเล่นผมไม่ได้สนใจแผนใหญ่มากนักคือเรามองเป็น guideline แต่ว่าเนี่ยเราแค่คิดว่าเอ้ยมันยังมีโอกาสเป็นหน้านี้ได้อยู่แต่ว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะหาโอกาสจาก จุดซื้อภายในมากกว่านะครับมันจะมีโอกาสในการเข้าทำกำไรได้อยู่โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมย่อเข้าไปใน time frame เล็กดีกว่าครับ time frame เล็กจริงๆตรงนี้ครับก็จะเป็นภาพ bias เนาะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมองในช่วงที่ตลาดมันสามารถจะปรับตัวลงได้นะครับเนี่ย time frame day แล้วกันเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟมันเกิดแท่ง rejection เนาะก็ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เราคุยกันมาตั้งแต่มันเกิด rejection แท่งนี้แล้วนะครับว่าสามารถจะปรับตัวลงมาได้อยู่นะครับก็ตอนนี้ก็เกิดการปรับตัวลงมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ที่เรากำลังตามเล่นอยู่นะครับคือชุดแท่งนี้นะครับณปัจจุบัน นะครับเมื่อวานเองเนี่ยในช่องพี่หมีเนาะผมก็ได้มีการพูดว่าเอ้ยผมมองว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะสามารถขึ้นหนึ่งนะครับเนี่ยลงหนึ่งแล้วก็ขึ้นสองเพื่อเป็นการปรับตัวขึ้นข้างบนได้นะครับเนาะก็เนี่ยครับเราจะได้เห็นแล้วตลาดมีการปรับตัวขึ้นนะครับแต่ว่าถามว่ามันจะปรับตัวขึ้นไปเลยก็ได้ไหมก็ปรับตัวได้ครับดังนั้นเนี่ยจุดที่ผมเล่นเมื่อวานจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ใน Discord นะครับนะถ้าเราย่อไปดูหนึ่งชั่วโมงนะนี่ครับ จะเห็นว่ากราฟเนี่ยเราจะเล่นในส่วนของมุมมองที่เป็น Head and Shoulder นะครับนี่มุมมองที่เป็น Head and Shoulder ครับคือเกิดในส่วนของนี่ครับไหล่ซ้ายนะครับด้านนี้หัวแล้วก็ไหล่ขวานะครับแล้วก็มีการเบรกแท่งเทียนนี้เนาะนะครับย่อลงมาเนี่ยผม stop loss ไปที่ไหล่ขวานะครับเพื่อที่จะเล่นต่อข้างบนนะซึ่งตอนนี้ก็ได้กำไรมาพอสมควรนะครับแล้วก็ปิดออเดอร์ไปละเพราะว่าถึงเป้าที่ผม ตั้งใจไว้แล้วนะครับนี่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับแผนเมื่อวานนี่ครับก็จะปิดออเดอร์ไปที่ประมาณ สองหมื่น น่าจะปิดแถวๆนี้นะครับตั้ง ที พี เอาไว้เนาะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับก็ประมาณสี่ ประมาณ risk reward ratio ประมาณห้าเท่าก็นี่ครับอันนี้จะเป็นแผนเมื่อวานเนาะอ่าเนี่ยครับตัว Bitcoin นะครับก็เกิด Head and Shoulder ตรงนี้เนาะแล้วก็เบรกขึ้นไปเราก็เล่นนะครับตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับนะก็จะมีเมื่อวานพูดไปสามตัวนะครับก็จะมีอ่า Bitcoin Sand แล้วก็ Gala นะครับเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับจริงมี BNB ด้วยแต่ BNB นี่เล่นแล้วเสียนะครับนะครับก็เนี่ยครับได้ได้เสียไปนะครับแค่ให้มันได้มากกว่าถูกก็พอได้มากกว่าผิดก็พอนะครับโอเคทีนี้เรามาดูครับตรงนี้อันนี้ก็คือช่วงนี้ กราฟเนี่ยถามว่าผม จี พี ไปแล้วเนี่ย แล้วมันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรดี มันจะต้องไม่ขึ้นแล้วหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับกราฟก็ยังดูเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับยังสามารถที่จะแค่ปรับตัวออกข้างแล้วขึ้นต่อได้แต่เพียงแต่ว่าผมเนี่ยก็คือตามตามแผนนั่นเองเรามองว่ามันแค่ขึ้น wave สองเนาะก็อันนี้มันลุ้นกันครับว่าสามารถที่จะเป็น wave อื่นได้ไหมคือถ้าไม่ใช่ wave สองจริงๆแสดงว่าชุดเนี้ยที่ผมนับ อาจจะไม่ใช่ A B C ที่เราเคยคุยกันเนาะ A B แล้วก็ C แบบนี้อันนี้เป็น A B C ที่มองเป็นแค่ขึ้น B ย่อยใช่ไหมครับอาจจะเป็นขึ้นหนึ่งนะครับแล้วตรงนี้เป็น A B C อันนี้ขึ้นหนึ่งย่อย ขึ้นตรงสองย่อยแล้วเดี๋ยวเตรียมขึ้นสามใช่ไหมครับอันนี้อาจจะได้นะครับแต่ว่าอ่ะผมผมมองว่าทรงกราฟมันดูไม่ค่อยเหมือนอ่ะมันดูเหมือนเป็นเป็นแค่ A B C แล้วเตรียมลงขา B ขา C อันดีกว่าก็เลยมองเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเนี่ยครับขึ้นตรงนี้ก็ยังไม่ได้บอกเป็นลักษณะขาลงเนาะเราจะมองเป็นขึ้นขาลงยังไงครับอาจจะดูไปย่อยนิดนึงเนี่ยครับอาจจะมองว่าอาจจะต้องให้หลุด เนี่ยมันยังไม่มีแท่งเทียนกลับตัวดีกว่าเอาง่ายๆ divergence ก็ยังไม่เกิดเนาะมีแค่มีแค่กราฟนะครับที่ขึ้นมาอยู่ในเขต overbought ก็เลยมองว่าชุดนี้อาจจะยังไปต่อได้อีกหน่อยนะครับเนาะก็ลุ้นเอานะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมองเป็นมวงขาขึ้นก็คือต่อเมื่อกราฟเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นถึง สองหมื่นสี่พัน เนี่ยครับเกิน สองหมื่นสี่พันสามร้อย ออกไปอันนี้ก็จะมองขาขึ้นแบบภาพใหญ่ละนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าเดี๋ยวผมจะมีแผนเนาะก็คือจะเล่นหนึ่ง สองนี้อาจจะเปิด short ลงแต่ว่าช่วงเนี้ยยังไม่ได้เข้านะครับเพราะว่ากราฟยังไม่เกิดการกลับตัวอย่างที่บอกเรายังไม่เห็นแนวโน้มขาลงมาดังนั้นก็ยังจะไม่เล่นอะไรนะครับก็กำทับมือไปก่อนเนี่ยมีโอกาสค่อยเล่นนะครับก็เนี่ย stop loss อยู่ที่ข้างบนแต่ว่ายังไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าอย่าเพิ่งไปเข้ากันนะครับเนาะประมาณนี้อันนี้สำหรับในส่วนของ Bitcoin นะครับมาดูอีกตัวนึงนะครับก็คือ Sand นะที่เมื่อวานก็เล่นไปเหมือนกันนะครับ Sand เมื่อวานเล่นทรง Head and Shoulder ตรงนี้ไปนะครับนี่เนาะชุดนี้ เนี่ยครับแล้วก็ break out ตรงนี้ออกมาเนาะก็ยืนแท่งก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ ที พี แล้วนะครับจริงๆก็ ที พี แล้วกับไม้เดิมเนาะตอนจริงต้องบอกว่าผมมีเข้าชุดนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ชุดนี้มาแต่ว่าไม้ล่างจะเข้าหนักกว่านะครับก็ตอนนี้ได้กำไรไปแต่ว่าตอนนี้ก็คือปิดไปแล้วนะครับนี่ก็จะมี SAND จุดนี้เนาะเบรกไปผมรอ retest แล้วก็เล่นนะครับเนาะการนี้ชุดที่บอกใน Discord เมื่อวานนะครับสำหรับคนที่เข้า Discord นะครับก็สามารถที่สมัครได้ที่ลิงก์ตัว Member ที่อยู่ตรงจอยด้านล่างนะครับ Membership YouTube นะครับแล้วก็ทักมาที่ทาง Facebook ของทางผมนะครับทาง Facebook ของเพจ I Learn A Lot เดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับบอกกติกาในการเข้านะครับโอเคเนี่ยครับก็อันนี้จะเป็นจุดที่ผม ที พี แล้วเพราะตรงนี้เป็นแนวต้านพอดีนะครับ อาจจะมองว่าไปต่อเลยนะอาจจะมีย่อลงมาไปต่อแต่ว่าผมก็ไม่ไม่ได้เข้าละพอรู้สึกว่าตอนนี้ทรงกราฟมันแปลกๆนะครับทรงกราฟมันแปลกๆนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีนี้มาดู time frame ใหญ่นิดนึง time frame ใหญ่เนี่ยชุดเนี้ยนะครับคิดว่า ยังสามารถปรับตัวลงได้อีกนะเนี่ย คือตอนนี้ผมมองไว้ใช่ไหมครับว่ากราฟเนี่ยเราเคยนับกันเนาะก็จะเป็นลักษณะของ A B C เนี่ยครับ A B C ในภาพใหญ่เนาะ A B C ในภาพใหญ่ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี divergence นะครับ frame day เนาะแล้วก็เตรียมนี่ครับปรับตัวขึ้นใช่ไหมนะครับแต่ทีเนี้ยที่ผมนับเอาไว้ก่อนหน้านี้ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับว่าผมนับตรงนี้เป็นขึ้นหนึ่งที่ขึ้นมาตรงชุดเนี้ยเป็นขึ้นหนึ่งแล้วก็มีการวิ่งออกข้างเป็น A B C D E ซึ่งผมอะคาดหวังว่ามันจะสามารถเป็นเนี้ยเป็นคลื่นสองแล้วปรับตัวไปได้เลยใช่ไหมเป็นคลื่นสามไปได้เลยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยการขึ้นมาตรงนี้ก็ปรับตัวขึ้นไม่ได้ครับมีการตบกลับลงมา ซึ่งมันทำให้ภาพรวมของผมอะค่อนข้างจะมอง มองผิดไปละ ผมก็เลยมองเป็นแบบนี้ครับก็คือเป็นคลื่นหนึ่งนะครับชุดนี้เป็นวิ่งออกทางนะเป็น A B C D E อย่างเงี้ยทั้งหมดเป็นแค่ A ใหญ่ นะครับแล้วมีการปรับตัวขึ้นเป็น strong B เป็น B แล้วชุดนี้กำลังลง C ครับดังนั้นเนี่ยผมเลย มองมุมหนึ่งนะว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่า C ชุดนี้มันยังไม่จบนะครับเนี่ยเพราะตอนนี้หลุดแผนเดิมมาแล้วนะ C ที่ลงมาชุดนี้ยังไม่จบเพราะว่าอาจจะต้องลงมาต่ำกว่านี้อีกหน่อยเนาะก็เลยมองว่าอาจจะปรับตัวลงมาได้มากกว่านี้ครับตอนนี้แผนที่ผมจะมองขึ้นเลยก็เลยยังไม่ได้ action นะครับเลยเนี่ยอย่างที่บอกเนาะก็เลยมีการ ที พี ชุดนี้ไปก่อนนะครับ ที พี ชุดนี้ไปก่อนเนาะก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันถ้าตรงเนี้ยจะมองว่ามีการปรับตัวได้จริงๆเนี่ยมีตรงไหนเป็นเกณฑ์ได้บ้าง <coughs> นะครับตอนนี้กราฟขึ้นมาติดตัว trend line นี้อยู่นะครับก็อาจจะมองว่าเอ้ยถ้า trend line นี้ขึ้นมาได้มีการทำ low ที่ไม่ต่ำลงนะครับดูเป็นเหมือนการ retest นะก็อาจจะมองหน้าขึ้นได้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาค่อยมาตามมันต่อนะครับแต่ตอนนี้มุมมองก็คือยังไม่มั่นใจดังนั้นเนี่ยก็คือ ที พี ตามแผนที่ผมเล่นระยะสั้นไปแล้วก็ยังไม่ได้เข้าเพิ่มนะครับอันนี้สำหรับ SAND นะครับแต่มองว่าภาพรวมใหญ่ๆค่อนข้างที่จะสามารถปรับตัวได้อีกนะครับก็ลองลุ้นกันดูโอเคนะครับ SAND เนาะแผนก็ประมาณนี้เนาะยังมองว่าในในมุมมองใหญ่ๆเนี่ยมองว่าสวยนะครับน่าจะปรับตัวขึ้นได้อีกแต่ว่าในท่า time frame เล็กเนี่ยคิดว่าชุด correction อาจจะยังไม่จบอาจจะมีการ sideway สักพักหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็มีการเล่นสั้นๆ ที พี ไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาวางแผนกันต่อนะครับโอเคนี่สำหรับ SAND ตัวต่อมา GALA ครับ GALA ก็เป็นตัวหนึ่งเนาะที่ยังเนี่ยครับมีกราฟมีลงมาในส่วนของเมื่อวานก็เล่นไปนะครับเนี่ยเนาะก็จะเป็นเข้าโซน Head and Shoulder เหมือนกันเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับเนี่ยเหมือนกันเลยแสดงเมื่อวานเนี่ยทรง Head and Shoulder เยอะครับเนี่ย เนี่ยก็พอมีเบรกไปเนาะก็เนี่ยครับจะเป็นจุดที่เราเล่นไปเนี่ยก็ ที พี ที่แนวต้านเรียบร้อยเนี่ย ที พี ที่แนวต้านเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะแต่ทีนี้เดี๋ยวมาดูกราฟภาพรวมก่อน กราฟภาพรวมของตัวเนี้ยนะครับ ก็กาล่าเนี่ยก็มองว่าเนี่ยครับชุดนี้จะเป็นชุดที่ผมมองลักษณะการปรับตัวลงมาเป็นคลื่น เอ บี ซี แบบนี้เนาะ นะครับแล้วก็จริงๆขาชุดสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นขาที่เราประเมินไว้อยู่แล้วว่ามันสามารถจะลงได้ แต่จริงๆเนี่ยถามว่าจบได้ไหมคือจริงๆมองว่ามันยังไม่จบก็ได้นะแต่เพียงแต่ว่ามันมีจุดที่น่าสนใจครับเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ลงห้าคือจริงๆเนี่ยชุดนี้มองว่าจบก็ยังได้ยังไม่จบก็ยังได้นะครับแต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจคือกราฟอะลงมา test กับแนวรับที่เป็นแนวรับสำคัญสุดท้ายของมันพอดีเลยนะครับ เห็นปะเนี่ยลงมา test แท่งนี้ครับลงมา test พอดีเลย นะครับก็เลยเป็นจุดที่ผมมองว่าเออน่าจะน่าจะมีโอกาสในการเล่นที่ อาร์ อาร์ ดีแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้นะครับเราก็รอกราฟย่อเนาะเนี่ยครับเรามองว่าชุดนี้เป็นชุดที่ยกจบห้าลงมานะครับนี่ จบห้าลงมาเนี่ยขึ้นหนึ่ง หนึ่งย่อยลงสองย่อยก็ขึ้นสามย่อยใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่เรามองอยู่ นะครับแต่เบื้องต้นคือผมมา ที พี ไปละผมมองว่ายังรู้สึกแปลกๆเนาะเพราะถ้าเกิดว่า BTC ภาพใหญ่มันลง มันก็ยังสามารถจะปรับตัวลงได้อีกดังนั้นตอนนี้นะครับดังนั้นตอนนี้ก็คือนี่ครับมีการเบรกก็จริงแต่ว่าเมื่อวานผมเล่นตาม time frame ที่เป็น head and shoulder เล็กล่างไงนี่ครับพอมันถึงเป้า ที พี เราก็ ที พี แต่ว่าวันนี้ถามว่าไอการขึ้นปรับตัวแบบนี้มาเนี่ยถ้าดูจาก time frame สักสี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับ time frame สี่ชั่วโมงจะเห็นว่า <coughs> กราฟเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นแล้วลงมา retest ปรับตัวอย่างนี้ได้ถ้ามีสัญญาณการกลับตัวเราสามารถเล่นเด้งได้นะครับนะชุดนี้ก็มองว่า หน้า long อาจจะคุ้มกว่าหน้า long อาจจะคุ้มกว่าเพราะว่านี่ครับใกล้ในส่วนของแนวรับเต็มที่มากๆแล้วก็ลุ้นกันไปแล้วตรงนี้เนาะถ้ามองว่าถ้าจะปรับตัวขึ้นไปต่อได้เนาะ BTC ต้องดูดีอยู่นี้นิดหนึ่งนะก็คือ BTC ต้องเนี่ยปรับตัวเบรกเบรกทะลุไปเลยก็คือผมมองมุมนี้ผิดนะครับในกรณีที่กาล่ากับแซนเนี่ยจะไปต่อได้ใช่ไหมครับแต่จะต้องมองแบบเฮ้ย BTC นี่คือผมมองผิดแล้วมันต้องขึ้นไปเลยเนาะก็ลุ้นเอานะครับลุ้นเอานะอันนี้ก็จะเป็นสามตัวเมื่อวานที่เมื่อวานผมเล่นไปแล้วก็ ที พี ไปเรียบร้อยแล้วทีนี้มา ทีนี้ทีนี้มาดูในตัวที่ผมเสียกันบ้างนะครับนั่นก็คือตัว BNB เนาะ BNB เนี่ยเมื่อวานเรามีแผนเล่นนะก็คือเนี่ยครับแผนนี้คือเมื่อวานเนี่ยจะเป็นจริงๆต้องบอกว่าแผนนี้เป็นท่าถนัดของผมเลยนะครับนั่นคืออ่าในส่วนของเวลาที่เราเจอกราฟที่เป็น pattern สามเหลี่ยมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็ลงมากราฟมีการเบรกขึ้นมาขึ้นมา retest จากนั้นเนี่ยเกิดในส่วนของ hidden อ่า bearish divergence นะครับ hidden bearish divergence แบบนี้ก็คืออ่ากราฟเนี่ยเกิดเป็นอะไรครับกราฟนี้เกิด low ที่ต่ำลงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัว อาร์ เอส ไอ เกิด low ยกสูงขึ้นก็จะเป็นการเล่นว่าเอ้ยอาจจะมีการย่อปรับตัวลงต่อได้นะครับซึ่งก็มีวางแผนไว้แล้วแหละว่าเอ้ยจะ stop loss ตรงนี้นะครับ stop loss ที่ฐานของ hidden bearish แล้วก็ ที พี ที พี ที่ตัวฐานล่างมัน สรุปว่า กราฟปรับตัวต่อครับเพราะ BTC ไม่เด้งนะครับแต่ก็ก็ถือว่าผิดไปนะครับแต่จริงๆอันนี้แต่ตัวตัวแผนไม่ได้เข้าผิดอะไรนะครับก็ถือว่าเข้าตามแผนเข้าตามระบบเนาะก็จะเห็นว่า <coughs> เราก็ได้ตัว cover จากตัวก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับอันนี้ก็ผิดไปแค่ตัวเดียวซึ่ง stop loss ก็จะใกล้ครับเห็นว่าตัวที่ถูกเนี่ย stop loss เราจะใกล้นี่ครับตัวจริงเวลาเราได้เราต้องได้ตัว อาร์ อาร์ ค่อนข้างเยอะมากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งเท่าแต่เวลาผิดเนี่ยเราผิดน้อยๆนะครับผิดแค่นิดเดียวนะครับก็ถือว่าออกไปนะครับกราฟก็ถือว่าพลาดกันไปเนาะทีนี้มาดูภาพรวมใหญ่ๆของมันดีกว่า <coughs> ตัว BNB นะครับ ตัว BNB เนี่ยจริงๆผมจะมองครับคล้ายๆคากับตัว BTC นะครับก็มองว่าชุดเนี้ยนะครับชุดขาลงตรงเนี้ย ยังมีโอกาสปรับตัวลงต่อได้นะครับนี่เนาะ นี่ยังเพราะว่ายังอยู่ในส่วนของเนี่ยครับยังอยู่ในส่วนของ trend line ที่ยังปรับตัวไม่ผ่านอยู่ <coughs> ตรงนี้เนาะเนี่ยครับ ก็ยังคือก็ยังคือยังอยู่ในส่วนของ trend line ที่มีการปรับตัวเป็นขาลงอยู่นะครับเนาะก็เนี่ยยังทำ low ต่ำลง high ต่ำลงอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะก็ชุดนี้ก็ยังไม่ได้มีการกลับตัวเลยนะครับแต่ว่าเนี่ยเป็นการเด้งขึ้นมาในกรอบนะก็เนี่ยมองว่า เนี่ยครับลุ้นเอานะครับเจอแฟตนี้ก็ได้ เนาะอาจเจอแฟตนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าท่านมองตาม trend line เนี่ยช่วงนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นระยะสั้นอยู่แต่เป็นขาขึ้นที่ไม่ค่อยมีแรงนะนะครับไม่ค่อยมีแรงก็เลยคิดว่าชุดนี้ไม่แน่ถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยอาจจะยาวเลย ก็จะมีการปรับตัวลงคล้ายๆกับชุดของตัว Bitcoin ที่ผมมองไว้นะครับเนาะก็มาลุ้นกันต่อละกันนะครับนี่เนาะชุดนี้คิดว่าแบบ ไม่รู้เหมือนกันนะครับมองไม่ค่อยออกเหมือนกันเนาะว่าจะปรับตัวยังไงแต่ว่าแค่ยังไม่ค่อยไว้ใจ BTC นะครับก็เลยเนี่ยครับเป็นการเล่นประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะในภาพใหญ่เกณฑ์นี้ผมจะมองว่ามันจะสามารถแบบโอเคแล้วที่แบบจะเริ่มเล่น long หน้า long กันแล้วคือผมอาจจะต้องรอให้มัน break trend line เนี้ยออกไปยืนได้ก่อนครับเนี่ยชุดนี้เนาะรอ break trend line ขึ้นไปยืนสะสมพลังออก sideway ด้านข้างก่อนแล้วค่อยปรับตัวขึ้นก็ได้เพราะว่าจริงๆกราฟเวลามันไปครับมันจะขึ้นไปเลยเนี่ยมันไม่ได้แบบว่า ขึ้นปุ๊บไปนู่นเลยนะครับมันจะต้องแบบมีการ sideway ก่อนหน่อยเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บเอาช่วงนั้นก็ได้ครับเนาะนี่สำหรับตัว BNB จบมาแล้วในกลุ่มของ crypto นะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย อืมผมอาจจะพูดได้ไม่หลายตัวมากนะเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับก็อย่างที่คนรู้เนาะคนอย่างที่คนรู้เนาะอันนี้อันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับในในเมื่อวานในไลฟ์แล้วก็จริงๆถ้าอยู่ในกลุ่ม member ผมจะรู้ก็คือคนในบ้านผมมีติดโควิดนะครับแล้วก็ ผมเองก็ตอนนี้ตามเฝ้าระวังอยู่ก็ไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่ายังยังไม่มั่นใจแล้วก็เนี่ยครับมีอาการแบบเหมือนแพ้เหมือนอะไรเนาะประมาณอาจจะเป็นเพราะที่บ้านทำ renovate บ้านอยู่นะครับก็เนี่ยครับจะมี เขาเรียกว่าอะไรหายใจไม่ค่อยออกนะครับเนาะก็อาจจะพูดมากไม่ค่อยได้ นะครับช่วงนี้ก็จะนิดนึงนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีนิดนึงแต่ก็นอนเร็วนะครับนอนเร็วนี่ก็นอนเมื่อวานก็สี่ทุ่มก็หลับปุ้ยนะครับหลังจากไลฟ์ลงไลฟ์เสร็จก็คือหลับเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดู NASDAQ กันบ้างเมื่อวาน NASDAQ เนี่ยก็คือปรับตัวขึ้นมา ราวๆ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะก็เนี่ยครับขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ ก็จากการที่ตลาดเนาะค่อนข้างที่จะผ่อนปลน เนี่ยครับตลาดก็เลยมีการปรับตัวขึ้นมา ซึ่งจริงๆเนี่ยสัญญาณในการเล่นของเรามันมาตั้งแต่แรกแล้วนะว่าชุดเนี้ยเราน่าจะมองเป็นการลงลงลงเนี่ยครับขึ้นชุดนี้แล้วก็เกิด divergence ใช่ไหมแต่เราน่าจะเริ่มมีการปรับตัวขึ้นในระยะสั้นเป็นการ rebound นะครับเนาะซึ่งอันนี้เราคุยมาตั้งแต่แถวๆนี้แล้วนะครับเนี่ยช่วงนี้ก็ขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับเนาะก็ลุ้นว่าจะขึ้นมามาไหนครับส่วนตัวผมมองว่าก็น่าจะมาแถวแนวรับโซนเนี้ยนะครับเนี่ยแนวต้านโซนนี้ เนี่ยโซนนี้ก็ประมาณแบบ หมื่นสี่พันสามร้อย อะไรแถวๆนี้คิดว่าน่าจะถึงแตะได้นะครับน่าเป็นการ rebound ระยะสั้นก่อนที่ภาพรวมภาพรวมใหญ่อาจจะมีการปรับตัวลงต่อนะครับ มาดูทองคำกันบ้างทองคำเมื่อวานเนี่ยอ่าทองคำถ้าใครตามมันอยู่เนาะก็จะเห็นว่าผมเองเนี่ยก็จะลองลองมาตั้งแต่ชุดตรงนี้แหละนะครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีกห้าดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก็นี่ครับก็จะเป็นชุดที่เราเล่นกันมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือเห็นไหมว่าเมื่อวานปรับตัวขึ้นก็คือปรับขึ้นอีกแล้วนะครับแต่ว่าไอการเล่นกันตรงเนี้ยนะครับชุดตรงนี้เนาะที่เล่นกันใครอยากให้ผมสอน forex บ้างก็บอกนะเดี๋ยวไว้ผมไปหาตัว exchange <coughs> forex มาเล่าให้ฟังก็ได้นะไว้มาสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นก็ได้นะครับถ้าใครอยากเล่นนะเพราะหลังๆมาเริ่มมีคนถามแล้วว่าพี่แชมป์เทรดน้ำมันยังไงเทรดตัวทองคำยังไงนะครับก็เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้นะครับมีคนอยากรู้มากพอเนาะก็ บอกละกันนะครับโอเค <coughs> เนี่ยชุดทองคำเนี่ยผมมองว่ามันลงในส่วนของ A B C X นะครับแล้วก็ชุดนี้น้องลงเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบละนะครับเป็นขา C เองไอ้เป็นขา A นะครับเดี๋ยวเตรียมขึ้น B ครับเป็น B ย่อยเพราะว่าเรามองว่ามันจะเป็น small x wave ใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ที่เราเล่นอยู่คือ B ย่อยครับนะถ้ามองว่าชุด B อย่างเงี้ยอาจจะขึ้นมาแตะแถวๆเราๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ได้นะครับก็จะเล่นตรงนี้ก่อนแล้วก็อัด ที พี นะเพื่อลงรอเล่นลงขา C ต่อมองมองลองเล่นลงขา C ต่อแนวรับในภาพใหญ่ของผมจริงๆนะในส่วนของ time frame day เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะอยู่แถวๆนี้แหละประมาณโซน หนึ่งพันหกร้อย แถวนั้น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเนี่ยไม่แน่อาจจะปรับลงไม่ได้อีกนะถ้าเกิดเรามองเป็นชุดเนี่ยเป็นเรามองชุดขา C ตรงเนี้ยในภาพใหญ่เป็น small x wave จริง นะครับเนาะก็ประมาณนี้สำหรับทองคำดู ดี เอ็กซ์ วาย บ้างครับ ดี เอ็กซ์ วาย เมื่อวานเนี่ยเนาะก็ไม่ได้เพิ่มดอกเบี้ยละก็ปรับตัวลงนะครับนี่เนาะชุดนี้ผมคิดว่าน่าจะไหลลงมาได้ถึงแนวแนวประมาณหนึ่งร้อยห้านะครับเพราะว่านี้จะเป็นแนวรับถัดไป แนวรับก่อนหน้านี้เนาะจะเป็นแนวนี้ครับโซนนี้นะครับจะเป็นแนวรับแนวต้านมาก็คือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับซึ่งพอหลังจากที่มันเบรกลงมาในโซนแนวรับของมันเนาะก็จะตรงนี้เปลี่ยนเป็นแนวต้านแทนจะเห็นว่าแนวหนึ่งร้อยเจ็ดเนี่ยก็จะไม่ผ่านนะครับตรงนี้ตรงนี้ลงมานะครับน่าจะถึงประมาณหนึ่งร้อยห้าแหละคิดว่านะครับ ก็จะเป็นแนวรับถัดไปของ ดี เอ็กซ์ วาย ช่วงนี้น่าจะได้เห็นบาทเราค่อนข้างจะแข็งขึ้นแล้วหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เนาะทำเป็น day นะครับเนี่ย จะเห็นว่าเนี่ยครับ ขึ้นไปเบรกเหมือนกัน ขึ้นไป break ตัว high แล้วนะขึ้นไป break ตัว high ก่อนหน้าประมาณ สามจุดหก นะครับขึ้นไปแตะนู่นครับเกือบ สามจุดเจ็ดแค่ สามจุดหกเก้า ครับเนี่ยบาทอ่อนมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็น่าจะได้เห็นเนี่ยครับเพราะว่าเวลาเบรกใหม่ๆเนาะเวลาเบรกใหม่ๆน่าจะเป็นการเบรกขึ้นไปแล้วแบบลงมา retest บ้าง ซึ่งเราอาจจะได้เห็นการ retest ตรงนี้นะครับเนาะก็เนี่ยลงมาพักฐานทำฐานหน่อยก็ดีนะครับในส่วนของบาทเนาะไม่งั้นเนี่ยขึ้นไปสี่สิบเลยจะจวบจ้าบเอานะครับจะไม่ไม่ดีเอานะครับนะอันนี้ก็เป็นส่วนดีกว่าแล้วก็เงินบาทมาดูในส่วนของอีกตัวครับนั่นคือตัวสุดท้ายนะนั่นคือในส่วนของน้ำมันนะครับน้ำมันเองเนี่ยนะถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟเราก็จะเห็นว่าน้ำมันชุดนี้นะครับเนาะก็จะเป็นชุดที่เราเคยเล่นที่เป็นรูปทรงของ wedge แล้วหลุดลงมาแล้วนะครับนี่เนาะ wedge ชุดนี้นะเราก็จะ short ลงมาซึ่งจะมี ที พี ไปสองจุดเนาะ ที พี ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบจุดหนึ่ง นะครับกับ ที พี ที่ประมาณ เก้าสิบแปด นะครับซึ่งเป็น ที พี สองจุดของแนวรับเนาะก็ตอนนี้ก็ออกทั้งสองจุดเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตอนนี้กราฟเองนะครับถือว่าลงมาอยู่ในโซนนี้แล้วครับโซนรับใหม่แล้ว ก็คือเนี่ยครับโซนนี้ประมาณอยู่แถว เก้าสิบสี่ นะครับเก้าสิบสี่ซึ่งอันนี้เทรนยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะแต่มองว่าสำหรับคนที่จะเล่น short นะครับก็มองว่าไม่น่าไม่ค่อยน่า short แล้วเพราะว่ากราฟค่อนข้างที่จะลงมาเยอะนะครับอาจจะมีการ rebound เด้งขึ้นได้ซึ่งเนี่ยถ้าเราดูนี้จริงๆเนี่ยนะครับเหมือนจะเริ่มเนี่ยครับ rebound ดีตัวขึ้นมาแล้วนะยังไงก็ระวังนิดนึงนะครับสำหรับทองสำหรับน้ำมันอาจจะ rebound ระยะสั้นเพื่อลงต่อเพราะผมคิดว่าน้ำมันเนี่ยในภาพใหญ่ๆน่าจะลงต่อได้นะครับนี่เนาะ เพราะว่าขึ้นมาเยอะเหมือนเลยขึ้นมาเยอะเหลือเกินแนวรับจริงๆน่าจะลงเนี่ยนะครับเนี่ยประมาณเจ็ดสิบ หกสิบ แถวนี้มากกว่านะครับแล้วก็จริงๆจริงๆน้ำมันเนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่สะท้อนถึงเรื่องเงินเฟ้อเหมือนกันเพราะว่าน้ำมันถือว่าเป็นตัวตั้งต้นระดับหนึ่งเลยแหละที่ ที่คือมันเหมือนเป็นเป็นต้นทุนตั้งต้นนะของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยการที่น้ำมันราคาแพงขึ้นมันส่งผลให้ ข้าวของสินค้าเนี่ยมันราคาแพงขึ้นตามเนาะก็ถือว่าถ้าน้ำมันปรับตัวลงได้เราอาจจะผ่าน จุดเงินเฟ้อไปแล้วนะแต่ตอนนี้ก็ดูว่าอาจจะเนี่ยครับฐานมันเริ่มสร้างเนาะในโซนเนี่ย มันเหมือนการลงมาเพื่อ sideway หรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยค่อนข้างจะกังวลนะเนี่ยก็อาจจะลองดูอาจจะ sideway ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ช่วงนี้ก็เริ่มแบบ panic กันแล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดน้ำมันขึ้นมาอย่างนี้นะก็ไม่ถูกลงเลยนะตอนประเทศไทยยังไม่ทันถูกเลยใช่ไหมขึ้นอีกแล้วนะครับแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้จะเป็นส่วนของน้ำมันสุดท้ายครับนั่นคือในส่วนของ SET SET ตอนนี้เนาะก็นี่ครับ อันนี้เราเคยคุยกันแล้วนะว่า ตลาดเซ็ตเนี่ยมันมีส่วนของการน่าเล่น rebound เนี่ยครับ เอ่อ เนี่ยชุดนี้นะครับเนาะเนี่ยชุดนี้ตอนแรกมันมีการปรับตัวลงเนาะอันนี้เราเคยพูดนะครับว่าเอ๊ะมันอาจจะปรับตัวลงมาหลุดหลุดในตัวโซนนี้ได้ นี่ครับปึ๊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 บเนาะก็ให้เปิด short ตั้งแต่ไม้นี้แหละ นี่ นี่ครับเปิด short ตั้งแต่ตัว reaction นี้ ในตัว ดี ดับเบิลยู นะครับเนี่ยเนาะชุดนี้ แล้วก็เนี่ยครับมีการปรับตัวลงมาเนาะในส่วนของ time frame day จะเห็นเนาะว่าเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟมีการวิ่งโซนเป็นริม เนี่ยครับ บีบแคบลงเรื่อยๆกราฟเกิด divergence นะครับตอนนี้สัญญาณที่เบรกเนี้ยตั้งแต่ชุดนี้นะเราเคยมีโพสต์หน้าเพจแล้วก็พูดในคลิปแล้วว่า ชุดนี้หน้า short ไอ้หน้าหน้าเล่น long คิดว่าน่าจะเปิด long มาได้ rebound ถึงโซนประมาณนี้เลยเนี่ยครับประมาณหมื่นประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆนะครับเนี่ยเรามองโซนนี้เป็นหลักนะครับเป็นการ rebound test กรอบแนวขึ้น test กรอบที่เป็นกรอบก่อนหน้านี้นะครับที่หลุดลงมานะครับก็จะเป็นจุดเล่นนะครับสำหรับหลายๆคนที่รอกันนะแต่ว่าตอนนี้ขึ้นไป too late ละนิดนึงละใครจะมาเปิดใครจะมาเปิด long หรือว่าเล่นขาขึ้นในช่วงนี้จะสายๆหน่อยๆละเพราะว่าจริงๆจุดเข้าคือตรงนี้นะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ แต่มองว่าเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อนะครับเนาะก็มาลุ้นกันต่อนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับกราฟวันนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนน่าจะพอได้ไอเดียนะแล้วก็น่าจะได้เก็บบทเรียนนะครับไปใช้ในกับตัวเองครั้งหน้านะประยุกต์ใช้นะคือจริงๆการที่ผมมาสอนแบบนี้เราไม่ได้เน้นจะสอนเรื่องแนวทางในการเทรดอะไรเยอะแยะคือต้องบอกว่า ไม่ได้ให้มาเทรดตามนะครับแต่ให้ดูมุมมองเป็น guideline แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดีได้เข้าใจภาพรวมว่าเวลาผมมองเล่นแต่ละครั้งเราเล่นยังไง มีการวางจุดเข้าจุดออกยังไงบ้างนะครับเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันอัปเดตไปด้วยในตัวแหละแล้วก็ให้เมื่อเข้าใจถึงบริบทที่จะไปเล่นจริงเพราะว่าเวลาเล่นจริงๆนี่มันเทรดระยะสั้นอ่ะมันมาฟังผมอย่างนี้ไม่ได้หรอกมันต้องเข้าหน้ากราฟเองนะครับเนาะถึงจะเล่นได้แล้วสำหรับใครที่สนใจในส่วนคอร์สเรียนนะครับถ้าเกิดว่าชอบการเทรดแบบนี้นะครับสนใจส่วนคอร์สเรียนก็สามารถจะดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่เป็นตัวคอมเมนต์ปักหมุดนะผมมีในส่วนของรายละเอียดคอร์สเรียนที่เป็นในคอร์สพื้นฐานกราฟนะครับรวมไปถึงในตัวส่วนของที่เป็นสอน future นะครับใครอยากเล่น future short long อะไรแบบเนี้ยก็สามารถจะไปลองดูนั้นได้เพราะจะเน้นในเรื่องของการ เอาตัวรอดในตลาดก่อนนะครับนะจะไม่เน้นหวือหวาแบบเทรดซิ่งเทรดอะไรต้องบอกว่าเราไม่เน้นซิ่งแต่เราเน้นให้ทุกคนเอาตัวรอดก่อนเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวรอดได้คุณกำจัดความเสี่ยงได้เดี๋ยวกำไรคุณมาเองนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่อยากจะให้ทุกคนปรับใช้กันเพราะว่าบางคนเนี่ยเข้ามาตลาดไม่นานก็หวังแต่เรื่องกำไรกำไรกำไรร้อย เอ็กซ์ พัน เอ็กซ์ กันละนะครับต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่นะครับค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยๆบริหารพอร์ตเนี่ยค่อยๆตัดแต่งค่อยๆตัดแต่งพอร์ตตัวเองให้มันสวยงามนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวมันจะเริ่มทำกำไรได้เองนะเพียงแต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาและประสบการณ์นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ